10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดแล้วก็อร่อยลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อ
เอาปฏิกรเลยตอนนี้
น้ำลำไย
บ้านเตาอบวังหลังนะครับทุกคน โอ้ ดูเอาให้มา ลำไยเป็นลูกๆนะครับ ไม่มีแตกเลยนะทุกคน ว้าว ยังไม่ต้องกินน้ำหรอกกินเนื้อไปก่อน เนื้ออยู่ข้างบน น่าจะมี10 กว่าลูก น้ำหกเลย ไม่รู้เขาแกะยังไง ไม่มีแตกเลยนะครับ เรามาลองน้ำลำไยเขานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ร้านนี้ก็จะขายเบเกอรี่อะไรด้วยหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แล้วก็น้ำลำไยนี่บอกเลยว่า ไม่หวานมากว่ะ ได้ ชอบเลย โอ้ วิธีการกินน้ำลำไยผมก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะ หรือชาวบ้านอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะครับทุกคน นี่ เอาวิธีแบบนี้ไปกินนะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ผมอยากจะกินเนื้อให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็กินน้ำ ลืมนับเลยกี่ลูก จากกล้องได้นับไหมกี่ลูก
ฮะ
ได้นับไหมกี่ลูก
13ค่ะ
13 14 15 16โอ้ยเกือบ20 ลูกนะ
น้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ
เนื้อหมดแล้วแล้วก็ น้ำเขาจะออกใสๆ
ลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาท
มันหอมลำไยไม่ได้หวานน้ำตาลมาก
เนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับ สดสะอาด
โอ้
อร่อยกันได้ทุกคนครับเชิญครับเชิญทางนี้ได้เลยครับ
เดี๋ยวดูเขาขายต่อนะครับ
ทุกคนครับเชิญครับเชิญทางนี้ได้เลยครับ
น้ำแข็งมาส่งกันไม่หยุดยั้งเลยนะครับทุกคน
มาเลยครับมาเลยครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นไก่ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดแล้วก็อร่อย
นี่เป็น5นะคะ
อร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้อง
นี่ก็ 3 แก้ว
ไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่
เป็น 200จ้า
เนื้อหมู
เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
เนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาด
ถ้าแก้วละ 40 ใช่ไหมค่ะเป็นถุงก็40เหมือนกัน
อร่อยกันได้ทุกคน ได้เลยครับ
แก้วนึง
น้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาท
จ่ายแล้ว130
ลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาท มาเลยครับ ลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดแล้วก็อร่อยอร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดอร่อยกันได้ทุกคนครับครับเชิญทางนี้ได้เลยครับ
ค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสู โบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดและก็อร่อยอร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้อยไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ น้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาท ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดและก็อร่อยอร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ได้เลย
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory นะครับ วันนี้มานะครับเป็นงานอีเวนต์นะครับ งานวัดไร่ขิงนะครับ บ้านเตาอบนะครับ แห่งวังหลังแถวแถวศิริราชนะครับ ก็มาเปิดอีเวนต์มาขายกันที่นี่นะครับ เป็นร้านเขาเรียกว่าเบเกอรี่นะ เป็นขนมต่างๆนะครับ บอกให้เลยว่าร้านนี้สุดยอดมากเลยนะครับ แต่วันนี้นะผมมาเจอมาสะดุดตาอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ต้องจัดเลยนะครับ น้ำลำไยของบ้านเตาอบนะครับวังหลังนะครับนี่แล้วก็น้องคนนี้ก็ขายไม่รู้ว่า น้ำลำไยอร่อยหรือว่า น้องน่ารักไม่รู้ ต้องลองกินใช่ไหม ต้องลองกินดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะน้ำลำไยผมดูแล้วนะเอาให้เยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ตักกันไม่หยุดเลยนะ ตรงนี้ อันนี้ต้องมีมาเติมไหมครับ เรื่องหมดโถนี้ ต้องมีเติมอีกนะ นี่มาดูกันนะครับ ทุกคนตอนนี้ลูกค้ายังไม่มีมาดูเม็ดลำไยกันนะ โอ้
ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดแล้วก็อร่อยอร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้อยไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเป็นโบราณ
อย่างนี้ขายเป็นถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
40ค่ะ
40เท่ากันเลย แถมน้ำแข็งไหม
เด็กค่ะพี่
น้ำแข็งแถมด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วมีน้ำส้มด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำส้มยังไง
เป็นน้ำส้มสดค่ะ
โอ้น้ำส้มสดนะ อ๋อนี่ถุงไว้แช่น้ำแข็งใช่ไหม
ไม้ละ10 บาท
โอ
น้ำจิ้มพ้ริกเผาสูตรโบราณ
นี่ทุกคน
เอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดอร่อยกันได้ทุกคนครับเชิญครับเชิญทางนี้ได้เลยครับ
ไปเลยครับ
มาเลยครับ
น้ำส้มนี้ใส่นี่ด้วยนะ
ลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ
ใส่เนื้อให้ด้วย
น้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณ
โอ้โห อันนี้มีผสมไหมหรือว่าส้มล้วนๆครับ
ล้วนครับ
ล้วนเลยนะ เป็นส้มอะไรครับเนี่ยพี่
น้ำส้มสายน้ำผึ้งครับ
ส้มสายน้ำผึ้งล้วนๆเลย เมื่อสักครู่นี้กินน้ำลำไยไปแล้วนะครับเขามีน้ำส้มด้วยนะ เป็นน้ำส้มสายน้ำผึ้ง 100% นะครับ ไม่มีผสมเลยนะครับล้วนๆเลย แล้วก็มีเนื้อให้ด้วย โอ้ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะสองอย่างนี้เอาอยู่เลยนะครับ
มาเลยครับมาเลยครับเชิญทางนี้ได้เลยครับปิ้งพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดและก็อร่อยอร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดอร่อยกันได้ทุกคนครับเชิญทางนี้ได้เลยครับ เลยครับมาเลยครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาด ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดอร่อยกันได้ทุกคนครับ
เป็นถุงก็40เหมือนกัน
เนื้อไก่ ไม้ละ10 บาท ลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดและก็อร่อยอร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงต้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อห เนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดอร่อยกันได้ทุกคนครับ เชิญทางนี้ได้เลยครับ หมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาทครับไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดและก็อร่อยอร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ได้เลยครับลูกชิ้นปิ้งลุงก้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสด
เอาปฏิกรเลยตอนนี้
มาเลยครับมาเลยครับ ลูกชิ้นปิ้งลุงก้องไม้ละ10 บาทน้ำจิ้มพริกเผาสูตรโบราณเอ็นหมูเอ็นเนื้อเอ็นไก่ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ ไม้ละ10 บาท ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยครับสดสะอาดและก็อร่อยอร่อยเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้
สองถุงนะคะพี่ เป็น120นะ
พิกัดงานวัดไร่ขิงนะครับงานจะมีถึง